วันนี้ผมเดินเข้าห้องน้ำชายของโรงเรียน หลังเลิกเรียนแล้วไม่มีใครอยู่เลย นอกจากเสียงน้ำหยดละอองฝนจากหน้าต่างเล็ก ผมผลักประตูเข้าไป เงาของผมปรากฏกลางกระจกเหนืออ่างล้างมือ แต่ทันทีที่ผมหยุดนิ่ง หัวใจเริ่มเต้นหนักขึ้น เพราะผมเห็นอีกหนึ่งเงาข้างหลังผม ผมหันไปอย่างรวดเร็ว กลับพบว่าห้องนั้นไม่มีใครยืนอยู่เลย ผมหลับตาลง และเมื่อผมลืมตาขึ้น เงานั้นยังคงอยู่ในกระจกไม่ได้หายไป ผมก้าวไปใกล้อ่างล้างมืออย่างช้าๆ น้ำไหลผ่านนิ้วมือเย็นเฉียบ มองขึ้นไปอีกครั้ง เงานั้นยกมือขึ้นเหมือนจะโบก ผมก้าวถอยหลังทันที แต่กระจกนั้นกลับสะท้อนภาพของผม พร้อมกับรอยยิ้มนิ่งๆ ที่มุมปากของเงาอีกคน ผมกลืนลงคอ แล้วพยายามหายใจช้าๆ แต่หัวใจผมเหมือนจะกระแทกอก ผมเห็นเงานั้น แตะอ่างล้างมือด้วย ผมเองก็แตะแต่ไม่กล้าเงยหน้า เสียงฝักบัวห้องข้างๆ เปิดขึ้นเองโดยไม่มีใครเข้า ผมหยุดฟังเสียงนั้น มันดัง สู้ สู้ ปรากฏว่าห้องข้างๆ คือห้องน้ำหญิง ผมได้ยินเสียงก้าวเดินเบาๆ ผ่านประตูห้องน้ำหญิง แล้วเงานั้นในกระจกหันมา จ้องมาที่ผมตรงๆ ผมยืนไม่ไหวแล้ว ผมเดินออกจากอ่างโดยไม่กล้ามองเงาอีก ผมเปิดประตูห้องน้ำ แต่เมื่อผมใช้มือดันประตูออก ล็อกอัตโนมัติกลับปิดลง ประตูที่ผมคิดว่าเปิดได้กลับเปิดไม่ออก ผมผลักแรงขึ้นอีกครั้ง เสียงคลิก ดังขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วผมเห็นมือขาวจากใต้ประตูหญิง ค่อยๆยกขึ้นมายันพื้น ผมสะดุ้ง ตกใจจนแทบก้าวถอยหลัง แต่ผมจำได้ว่า ห้ามอ้าปาก ผมหันกลับไปมองกระจกอีกรอบ เงานั้นกำลังเดินตามผมผ่านกระจกในขณะที่ผมก้าวจะออกจากห้องน้ำ ผมหันไปหาประตูห้องน้ำหญิงแล้ว ประตูนั้นค่อยๆเปิดออกเอง ผมรีบวิ่งออกจากห้องน้ำชาย แล้วมุ่งหน้าลงบันไดโรงเรียน เสียงรองเท้าผมกระทบพื้นยาวห้องโดยไม่มีใครอยู่ แต่เมื่อผมหันกลับไปมอง ที่กระจกผนังขั้นบันได ผมเห็นเงานั้นยืนอยู่ที่ด้านบนบันได หันหน้ามาทางผม ผมหยุดและกำลังจะหาว่าทำไมมันไม่หายไป ทำไมผมถึงเห็นได้ เสียงฝนยังคงกระทบราวหน้าต่าง ผมเดินช้าๆจนถึงห้องเรียนเก่าที่ผมเคยใช้ ผมเปิดประตูเข้าไป ห้องนั้นโล่งไม่มีใคร กลับมามองเข้าไปในกระจกเล็กๆ บนชั้นวางหนังสือ เงานั้นแวบเดียว แล้วก็หายไป ผมล้วงลำคอแล้วหันมองตัวเองในกระจกอีกครั้ง ผมเห็นรอยยิ้มจากเงานั้นติดอยู่มุมปากผมเอง และทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับ ลมพัดผ่านหน้าต่างปิดประตูดัง ปัง ผมรีบคว้ากระเป๋าแล้วออกจากห้องนั้น ผมวิ่งออกจากโรงเรียนไป โดยไม่หันหลังกลับ แต่ในใจผมกลับได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ จากกระจกห้องน้ำโรงเรียน เสียงนั้นเป็นเสียงของเธอ เธอที่อยู่ข้างหลังกระจก เธอที่มองผมตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่วันนั้น ผมไม่เคยเดินผ่านห้องน้ำนั้นคนเดียวอีกเลย ลายนิ้วมือที่จับประตู รอยสะดุดรองเท้าในโถง ทุกครั้ง ผมได้ยิน สู้ สู้ เหมือนฝักบัวกำลังไหล หรือเสียงหัวเราะเบาๆมาจากกระจก บางครั้งผมหลับตาก่อนเข้านอน เห็นภาพของเธอในกระจก ยืนอยู่ข้างหลังผม ใบหน้าขาวซีด ดวงตาโทนสีเขียวหม่น และรอยยิ้มนิ่งๆนั้น ผมรู้แล้วว่าสิ่งที่ผมเจอวันนั้น ไม่ใช่แค่ภาพสะท้อน แต่เป็นเธอ เธอที่ไม่ได้จากไปไหน และกับกระจก เธอเลือกผมให้เป็นผู้ชม ให้ผมเป็นผู้สังเกต ให้ผมเป็นผู้รอด ถ้าคุณเดินเข้าไปห้องน้ำโรงเรียน แล้วมองกระจก อย่าลืมมองข้างหลัง เพราะบางครั้งสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่แค่เงา และเสียงก็อาจไม่ใช่น้ำ มันอาจเป็นเสียงของใครคนนั้นกำลังชะโงกมาดูคุณอยู่